เอาละครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนเราวิ่งวุ่นอยู่ในเกมของคนอื่นตลอดเวลา แต่พออายุมากขึ้นนะ มันมีของขวัญอย่างหนึ่งที่เจ๋งมากนั่นก็คือความชัดเจนครับ วันนี้เราจะมาลุยกันให้เห็นจะๆไปเลย กับ 7 เรื่องที่เสียเวลาชีวิตเราไปแบบเปล่าประโยชน์สุดๆ แล้วมาดูกันว่าจะพลิกเกมกลับมาเป็นของเราได้ยังไง ใช่เลยครับ คือมันไม่ใช่เรื่องของการมานั่งเสียดายอดีตนะ แต่เป็นการเอาความชัดเจนที่ได้มาเนี่ยแหละ มาเป็นเหมือนกับ laser pointer เลย เล็งเป้าไปที่สิ่งที่สำคัญจริง ๆ อะไรที่ควรเก็บไว้ อะไรที่ควรทุ่มพลังใส่ แล้วอะไรที่ต้องโยนทิ้งไปสักที โอเคครับ มาเริ่มกันที่ยกแรกเลย ภารกิจของเราก็คือ เลิกวิ่งแข่งในสนามที่ไม่ใช่ของเรา สลัดตัวเองให้หลุดจากสคริปต์ความสำเร็จที่คนอื่นเขียนให้ คือเราโตมาในสนามแข่งตลอดเลยใช่ไหมครับ ตั้งแต่คะแนนสอบ ตำแหน่งงาน เงินเดือน ไปจนถึงบ้านใครใหญ่กว่า เหมือนมีscoreboard แปะอยู่ทุกที่เลย แต่พอถึงจุดหนึ่งนะ เราจะตาสว่างเลยว่า เฮ้ย เกมนี้มันไม่มีใครเล่นกับเราแล้ว เราเป็นคนเดียวที่ยังยืนจ้องกระดานคะแนนนั้นอยู่ ไม่มีใครมาสนใจแต้มของเราแล้วครับ งั้น เปลี่ยนกติกาเลย คู่แข่งคนเดียวที่ต้องโฟกัสตอนนี้ คือตัวเราเอง เมื่อวานนี้ ปีที่แล้ว หรือ 10 ปีที่แล้วก็ได้ ลองถามตัวเองดูนะ วันนี้เราสงบลงไหม ฉลาดขึ้นหรือเปล่า กล้าเป็นตัวเองมากขึ้นไหม นี่แหละครับ คือชัยชนะที่แท้จริง เลิกเสียเวลาไปดูไฮไลท์ชีวิตคนอื่นได้แล้ว โอ้โห ข้อนี้ผมว่าโดนกันหลายคนแน่ ๆ เรายอมให้นามบัตรมันกลายเป็นบัตรประชาชนของเรามานานเกินไปแล้วครับ ตัวตนของเราถูกผูกติดอยู่กับตำแหน่งงาน แต่พอวันหนึ่งบทบาทนั้นมันหายไปปุ๊บ เกิดอะไรขึ้น วิกฤตตัวตนมาทันทีเลย ได้เวลาเปลี่ยนพอร์ตการลงทุนแล้วครับ แต่ไม่ใช่หุ้นนะ ลงทุนในตัวตนนอกเวลางานของเรา กลับไปหาความสงสัยใคร่รู้ งานอดิเรก ความคิดสร้างสรรค์ อะไรก็ได้ที่ทำแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย นี่แหละชีวิตทำให้หัวใจมันเต้นแรงโดยที่ไม่ต้องมีใครมาจ่ายเงินเดือนให้ นั่นแหละครับ คือสินทรัพย์ที่แท้จริงของเรา คำถามนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ ลองถามตัวเองดูเลย ถ้าวันนี้เราถอดหัวโขนออกให้หมด แล้วเราคือใคร การหาคำตอบนี้ให้เจอเนี่ย มันคือการโปรโมทครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตเลยนะ มาต่อกันยกที่ 2 เลยครับ หัวข้อนี้คือการทวงคืนสินทรัพย์ที่แพงที่สุดในชีวิต นั่นก็คือเวลาและพลังงานของเรา ถึงเวลาต้องเป็นยามเฝ้าสมบัติของตัวเองอย่างจริงจังแล้ว คือเราถูกฝังหัวมาตลอดว่า ห้ามยอมแพ้ทำให้จบสิ ผลก็คือ เราทนดูซีรีส์ที่ไม่สนุก อ่านหนังสือที่น่าเบื่อ หรือฝืนทำโปรเจกต์ที่หมดไฟไปแล้วให้มันจบจบไป เพื่ออะไรครับ แค่เพื่อจะติ๊กถูกใน list ว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยนะ ถึงเวลาเรียนรู้ซูเปอร์พาวเวอร์ใหม่แล้วครับ นั่นคือการอนุญาตให้ตัวเองเลิก การเลิกเนี่ยมันไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือการตัดสินใจทางกลยุทธ์ เราแค่กำลังจัดสรรพลังงานที่มีจำกัดของเราไปให้กับสิ่งที่มันใช่จริง ๆ ชีวิตมันสั้นเกินกว่าจะไปเสียเวลากับอะไรที่มันแค่งั้นๆนะครับ เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ปากตอบไปว่าได้เลย แต่ในใจนี่ตะโกนลั่นเลยว่า ไม่โว้ย นั่นแหละครับ คือการทำตามหน้าที่ไม่ใช่การทำจากใจจริง และมันก็คือตัวดูดพลังชั้นยอดเลย จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้แหละครับ เปลี่ยนจากคำว่าต้องทำเป็นเลือกที่จะทำง่ายๆเลยนะ ถ้าเราทำจากความเต็มใจ เราจะได้พลังกลับมา แต่ถ้าเราทำเพราะฝืนใจ เราจะเสียพลังไป ความแตกต่างมันคนละเรื่องเลยครับ เอาละครับ มาถึงยกสุดท้ายกันแล้ว เรื่องนี้สำคัญมาก นั่นคือการจัดการความสัมพันธ์รอบตัวเราให้ดีขึ้นครับ เคยสงสัยไหมครับว่าพลังงานของเรามันรั่วไหลไปไหนมากที่สุดคำตอบคือการโต้เถียงที่ไร้ประโยชน์ครับ โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ ผมให้ทิปในฐานะโค้ชเลยนะ คนส่วนใหญ่ไม่ได้เถียงเพื่อหาความจริง เขาเถียงเพื่อจะชนะ นั้นก็ปล่อยเขาชนะไปเลยครับ ลองชั่งน้ำหนักดูครับ ระหว่างการเป็นฝ่ายถูกกับการมีความสงบในใจ เราเลือกอะไร ในวินาทีที่เราเลือกความสงบสุขนะ เราได้พลังงานของเราคืนมาทันทีเลย แค่เดินออกมาเฉยๆ จบ นี่คือพลังที่แท้จริงเลย โอ้โห ข้อนี้แค่พูดชื่อหัวข้อก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมครับ พวกแวมไพร์สูบพลังงาน แค่เห็นชื่อเด้งขึ้นมาบนหน้าจอมือถือเนี่ย ก็รู้สึกเหมือนแบตลดไปขีดหนึ่งแล้ว เราทุกคนมีคนแบบนี้ในชีวิตแน่นอน วิธีเช็คง่ายๆเลยนะ 1 คือจะโทรมาก็ต่อเมื่อต้องการอะไรบางอย่าง 2 คือไม่ว่าจะคุยเรื่องอะไร สุดท้ายต้องวนกลับมาที่เรื่องของตัวเองตลอด และ 3 อันนี้ชัดสุด พอวางสายปุ๊บ เรารู้สึกเหมือนโดนสูบวิญญาณเลย นึกหน้าใครออกหรือยังครับ จำไว้นะครับ พลังงานของเราคือสินทรัพย์ที่จำกัดและมีค่าที่สุด เลิกเอาไปลงทุนกับอะไรที่มันขาดทุนได้แล้ว เอาเวลาและพลังงานไปลงทุนกับความสัมพันธ์ที่เกื้อกูลกัน คนที่อยู่ด้วยแล้วเรารู้สึกดีขึ้น มีพลังมากขึ้น เราต้องเป็นคนคัดคนเข้าพอร์ตของเราเองครับ มาถึงข้อสุดท้าย อันนี้อาจจะฟังดูโหดหน่อยนะ แต่คือความจริงครับ คนเราไม่เปลี่ยน อย่างน้อยก็ไม่ใช่เพราะเราอยากให้เขาเปลี่ยน การพยายามจะปั้นใครให้เป็นอย่างที่เราต้องการเนี่ย คือการเสียเวลาที่สิ้นเปลืองที่สุดในโลกเลย แต่เดี๋ยวก่อน ต้องแยกให้ออกนะครับ ระหว่างการมีมาตรฐานกับการมีความคาดหวังลมๆแล้งๆ การมีมาตรฐานเนี่ยดี เช่น เราต้องการความเคารพ ความซื่อสัตย์ อันนี้จำเป็น แต่การคาดหวังลมๆแล้งๆ คือการหวังว่าเขาจะเปลี่ยนนิสัยพื้นฐานเพื่อเรา อันแรกคือการดูแลตัวเอง อันหลังคือการหาเรื่องผิดหวังใส่ตัวครับ ทางออกสุดท้ายคือ การยอมรับความจริงครับ มองเขาให้เป็นอย่างที่เขาเป็นจริง ๆ ไม่ใช่เวอร์ชันที่เราอยากให้เป็น และทีนี้ก็ตาเราตัดสินใจแล้วว่าจะปรับความคาดหวังของเรา หรือจะปรับระยะห่างของเรากับเขาดี ความสงบสุขมันอยู่ที่การตัดสินใจของเรานี่แหละครับ ไม่ได้อยู่ที่การรอให้ใครเปลี่ยน และนี่ก็คือ 7 สิ่งที่คอยขโมยเวลาและพลังงานชีวิตของเราโดยไม่รู้ตัวครับ พอเราตัดสิ่งเหล่านี้ออกไปได้แล้วคำถามคือ แล้วอะไรล่ะ คือชัยชนะที่แท้จริง ผมชอบประโยคนี้มากเลยครับ บทที่ 2 ของชีวิตเนี่ย มันไม่ใช่การปีนให้สูงขึ้น แต่คือการลงให้ลึกขึ้น คือมันหมดเวลาของการแข่งกันปีนบันไดแล้วครับ แต่มันคือการขุดให้ลึกลงไปในตัวเอง เพื่อหาว่าอะไรที่สำคัญกับเราจริง ๆ มันคือการเปลี่ยนจาก scoreboard ของคนอื่น มาเป็นเข็มทิศในใจของเราเอง งั้นผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามนี้แล้วกันนะครับ แล้วชัยชนะที่แท้จริงสำหรับเราแต่ละคนมันหน้าตาเป็นยังไง เพราะการหาคำตอบนี้ให้เจอ นั่นแหละครับ คือเป้าหมายที่แท้จริงของเกมนี้ หากชอบเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ฝากกดไลค์และกดติดตาม Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ